i ตอนนี้น้องเขาพาทุกคนนั่นมากินอาหารแรงอยู่ที่ห้าสบายดีเสียงความซึ่งตอนนี้น้องเขาก็พากันนั่งอยู่ห้าไปทีเ่เพียมพอแล้วแล้วเขาก็จะมีอาหารนองจัดต่อไปทุกคนนั้นเห็นนี่เลยอะายอ่ะเออแต่ว่ามีอย่างนี้เดี๋ยวใส่น้องแนะนําก่อนก็ได้สานีและวันนี้น้องเขาจะพาทุกคนนั่นมากินอาหารหลากหลายเลยและอาหารนี้เราก็เป็นอาหารพื้นบ้านนอกก็จะนี้อาหารตามเราดูนาะนั่นก็คือนี่นเลยทุกคน,นอันนี้ก็จะเป็นปนกบนะทุกคน,นซึ่งกบอันนี้ก็จะเป็นกบหวยทุกคน,นแล้วก็จะมีปลาแฟกนาะทุกคนที่เป็น เป็นป่าของเส้นห่วงเลยแล้วก็จะ<ด>ต้มไก่ใส่สมุนไพรเพื่อนา<พ>งของซาพามงทุกคนอันนี้แบบกินแล้วกับบ๊อบงเข้าไปน้ำเลยแล้วก็ตาวนั้นก็จะเป็นทางนี้เนาะก็จะเป็นลาบนกแอนเดอร์แลต่ตอนนี้ก็จะเป็นไส,ส้อกอกเส้ยง่วงประจำแายเสียง่วงเนาะอันนี้ก็คือประการห้วยซึ่งอาหารเพื่อนจะมีตามฤดูกาลเพื่อนเอาเห็ดประจำฤดูกาลแล้วฤดูกาลในนมีก็สิ่งของฤดูกาลนั้นมาเห็ดในเขากินเนาะมารรซานเป็นนักเลเดี๋ยวเขาซิมก่นอยาสัพาษณ์เพื่อนมาซิมกัน ห้างพมนอนกันจบจอมเมนขายแต่อาหารพื้นเมืองแบบนี้คือก็ยังมีเมนูอื่นนะว่าจะเป็นซินดาซินจุ่มเนาะอากาศหนาวๆวันนี้กัสา,ามารถมาซิมอาหารห้านพรมนได้แล้วก็ห้านพรนกับกบริยูใกล้อยู่ไก่จากในเมืองเนาะยูในตัวเมืองเลยเลยหาบอางพรทุกคนเดี๋ยวมาซิมน,น้ำสุกกันเป็นกินหอมๆได้กินสมุนไพรพร้อมทุกคน ใช่ป่ะอร่อยใช่บอะแซ่บมากนะต่อมาสิมากินปั้กแฟกเนาะอันนี้ใช่อันนี้ก็เป็นปั้กแฟกเนาะค่ะก็เคยได้ยินทุกคนเพื่อนบอกว่าเป็นปากเมืองอยากกินอ่ตัวใดดีอุ้ยหวานอืมอืมหวานไหมแซ่บไปคนที่สำคัญมีไข่น้ำขอเขอบุ๊มบิ๊กว้าว แด้ต่อมาข้าพเจ้มากินกบหวยนะทุกคนเนาะปกติก็ได้กินแต่กบพันเนาะอันนี้ก็จะเป็นกบจากธรรมชาตินี่ขักไรอาหารแล้เจ้านะเอามาจากธรรมชาติได้เลยเลยหวยบ้อนะครับรลูกพักเองบอ้ปลูกพักก็เพรใส่สารพิษพิเศษสำคัญเพิ่นต้มเอ้ยเพิ่นออไซอกับปูปูด้วยนะ้ำกบเนาะ เนื้อแน่แนๆทุกคน <Yeah. S 1> อ่ะอันนี้คือจะกอบน้ำขวดในลกซี่นมนต์ yeah. อ,อ่ะหลังจากที่เขาจบกันซิมตัวนี้ไปแน่แล้วจังหน่อยเนาะเดี๋ยวเขาจะไปซมิมสิ้นดาซินจุบของผลกันต่อเพราะว่าห้าดของผลนเนาะมีทั้งซิ้นดาแล้วก็อาหารขึ้นบ้านเด้อเดี๋ยวจะขอจุงท้องไปกินตอนนั้นกัน ได้แล้วก็จุ่มขอเขาจะมีอยู่สองน้ำนะทุกคนนี่ก็คือน้ำต้มป,ป่านและน,น้ำปูป่านีน้ำสุกป,ป่าแล้วก็จะมีเจลเพียเป็นน้ำเพียนะทุกคนเนาะเอาตัวนี้มันก็จะมีวัตถุดิบในหนังในกระสุนอยู่เลยทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงที่แบบใส่เนาะก็จะมีมะขามมีขิงมีข่ามีหลายอย่างเลยทุกคนเอาเป็นว่าขั้นตอนแรกเขาจะมาลงหมกพร้อมกันเลยนี่เดี๋ยวฟังนั้ำก่อน นี่อย่างใส่ตุ้มมาเลยทุกคนเราจะจไหมเรามาแก้เขาวมอเรยตรงไหนหรือเปล่ามาแซ่บขึ้นหอมขึ้นเหม็นแล้วเนาะเลยนับสุขของคนน้อย่นก็ขาด้วยเนั่นก็คือบักแคนเนาะเพราะว่าบักแคนนี่เป็นขึ้นซื้อของเซียมห่วง,อองโดยฮนะทุกคนมีน้นองกับเจียวเทียสับแซ่บกับซิงหัวขันทอนจุนไปเลย อ,อย่างเขา,าสิมาพี่เส้นพักเลยทุกคนเนาะวัวพักค่นจัดสัรไม่เขาแล้เป็นพักออแกนิกน,นะทุกคนนแบบ สดสดใหม่ๆต้นอ่อนๆเลยทุกคนแล้วก็จะมีมันให้พร้อมอันนี้ก็จะเป็นมันญี่ปุ่นทุกคนจะมีรสชาติแบบหวานๆน,นิดนึงโอเคเดี๋ยวมาลองกินดีกว่าแล้วก็จะมีป่านอะป่ามันกะใไส้เป็นป่าน้าคอง <Okay. S 2> แล้วก็ซีนานะเพราะว่าจะเป็นซีนหมูกับเป็นหมูละหมูลาสมบูรณ์ทุ่นทีแล้วก็จะมีเนื้องวนะซึ่งงวกจะเลี้ยงมาจากเซียงของเนาะเอาเป็นว่าหิวแล้วทุกคนเดี๋ยวจะมาเริ่มจุแเจวแล้วก็กินกันเลยทุกคนเจลพันีพันบอกว่าเผ็ดเอกเนาะเดี๋ยวเขาจะมาซิมกันว่าจะมีรสาดแบบใ เครื่องเคียงเต็มๆเลยทุกคนเพิ่นบอกขี้ขีเครื่องนะเพิ่นบอกว่าเจวเพิ่นเทปอีกเหรอนั่นปะข้าวเพิ่นเฮทปอีกเดี๋ยวเพิ่มนะนี่ซแซบแซบแซบซีนเราแซ่บแซมแหงห้วแล้วเนือดนวลหนัวหอมมันๆทุกคนบ้าได้กลิ่นดาดกลิ่นจุ่มนะขันเจลแซ่บนะแม่สุดยอดข้าแบบถึงจะแซบไปไหนกันนะขันเจลมันแซ่บกับนวลเลยจะแบบนี่แซมแห้งตอนนี้พร้อมแล้วทุกคนเข้าสิมาเริ่มดาดกันเลย นพครั้งแรกไลนี่กินมากินซีนด่างดิ้งขวบอีกนะไม่เป็นไะไรวะต้องแซ่บแหละเจอแซ่บปะันลรโอ้เบิองซีนซีนหมูคุนทุกคนลุกสาหมอนี้สุปเนาะเขาสิมาลงหมอนี่ต่อเลยมึงไม่ปุดกุดกดดเลยม่ด tụi mình à. đấy tụi mình đấy tụi mình đấy tụi mình

การตีกลมบ้านกับเจ้าตากับบ้านเราเนาะบ้านเราจะมีกดาดโบเอ่อแล้วมีอยไรเขาหมงโบยำยำนี่ลาย<ด>ออกันนุไอดสอันนอ้ใช้บนดานเสียงใครทเนย้งางเออยืนเจอเราใครทแล้วก็เป็นใจไรนาะ่เราง่ว่าเ ชิมน้ำเป็นไรน้ำหวานห่ามากเลยข้าวแทบะิมน้ำกับชิมน้ำกวาไม้เลยวมาแล้วไดเนี่ย ออกแบบหอมๆครองเทศแล้วก oh, ันแบบนี that ่เขามันหวานนะคุคเดี๋ยวซิมาชิมตัวนี้บัดนี้แบบแซ่บๆเป็นรสชาติแบบต้มยำนะทุกคน

อ้อพี s. <S <ừ. S 2> uh, says, ่คนเลยกระขาดบ่เลยเนาะกลิ่นจุ่มเฮียเนาะอย่าลืมเลยนี่กระตือสามสิบที่บาเขาเอิญอย่างทุกคนเออเอิญมาอย่างกระตือละงอนเขาเอิญวะโยนคนเนาะจับฟอยได้สวยงามเลยว้าทุกคนตอนนี้เริ่มสุกแล้วเนาะนี่อันนี้เฮาเซ่ไปดมเขาจะอยากพดในหนึ่งมาซิมกันเลย แบทุกคนก็ขอฝากไปเดิม่านสบายดีเสียงของเนาะสลับไทยที่ว่ามาียงขวางอยกกินอาหารจแท้อย่าลืมมาแบาฮหนดีใดเด้อเดี๋ยวต้องขอตัวกินกันทุกคนบ